ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชม ในยามขับรถ หรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนมีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีมังกรได้แก่ Knave of Wands, Six of Wands, The Sun, Six of Pentacles, The Empress, Ten of Wands, Four of Pentacles, Six of Swords, Knave of Pentacles, Six of Chalices and Nine of Swords. เอาล่ะ ชาวราศีมังกรคะ มาฟังความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร เรื่องมีอยู่ว่า เนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์ในวิดีโอคลิปนี้เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีความรักแล้ว ไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ และอาจารย์พูดถึงปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องราวของชาวราศีมังกรบางคน พยายามมองข้ามปัญหาที่เกิดขึ้นในความรัก เพราะคุณคิดว่าไหนๆยังมีสายใยความผูกพันต่อกัน ยังต้องการจะคบกันต่อไป และคุณก็เบื่อที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันแล้ว ฉะนั้นคุณเลยไม่เอาปัญหามาเป็นประเด็นในการทะเลาะเบาะแว้งกันอีก แม้ว่าบางครั้งคำพูดคำจาของคนรักทำให้คุณขุ่นเคืองใจไม่สบายใจไม่พอใจ แต่คุณพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ พยายามกดอารมณ์ข่มความรู้สึก มองข้ามไปให้ได้ ไม่ถือสาคำพูดคำจาของคนรัก แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคุณไม่ปล่อยผ่าน ถ้าคนรักพูดอะไรแล้วคุณไม่พอใจ คุณเคืองใจไม่สบายใจหรือน้อยใจ คุณจะออกอาการทันทีเลยค่ะ เพื่อให้เขาได้รู้ว่าคุณคิดอย่างไรกับคำพูดของเขา แต่สุดท้ายมันก็ไม่ดีขึ้น ยิ่งเป็นชนวนในการทะเลาะเบาะแว้งกัน ทั้งๆที่ไม่อยากให้เกิดปัญหา บางครั้งทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เรื่องหยุมหยุมหยิมหยิม เรื่องไร้สาระ เหมือนเด็กทะเลาะกัน แต่สามารถทำให้คุณกับคนรักบาดหมางใจกัน กลายเป็นบาดแผลร้าวลึกในใจด้วยกันทั้งคู่ ฉะนั้นคุณจึงคิดว่าต่อไปนี้ อย่าไปใส่ใจคำพูดของคนรักเลย เขาจะพูดอะไรก็ช่างเขา คุณทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ เรื่องมันจะได้จบๆไป ไม่เป็นประเด็นมาทะเลาะเบาะแว้งกัน เมื่อราศีมังกรทำแบบนี้ คุณจึงมีความคาดหวังว่าคนรักจะเข้าใจคุณ เห็นใจคุณ คุณตั้งใจทำให้คนรักได้เห็นความแตกต่าง ว่าราศีมังกรคนเก่ากับราศีมังกรคนใหม่ไม่เหมือนกัน คุณเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าคนรักเข้าใจและสังเกตเห็น เขาน่าจะดีใจที่คุณเปลี่ยนไปแล้ว และคุณหวังว่าคนรักจะคิดเช่นเดียวกับคุณ อยากให้คนรักได้เข้าใจว่า ทุกวันนี้คุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ ถ้าเมื่อก่อนนี้มักทะเลาะเบาะแว้งกันง่าย แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็เอามาเป็นประเด็นทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่วันนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ คุณเพิ่มเลเวลมีน้ำอดน้ำทนมากขึ้น ไม่ถือสาหาความคนรักเหมือนแต่ก่อน แต่ภายในใจลึกๆ คุณก็ยังคงเจ็บปวดกับการกระทำของคนรักเหมือนเดิมค่ะ คุณหวังว่าสิ่งที่คุณทำทุกวันนี้ มันจะช่วยให้คนรักคิดได้ ว่าคุณมีความอดทนกับเขามากแค่ไหน และให้เขาพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นค่ะ คุณอุตส่าห์ทำดีขนาดนี้ แต่แล้วกลายเป็นว่าเหมือนคุณให้ท้ายเขา คนรักเขาเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคุณจะต้องเสียสละ โดยคุณจะต้องทำความเข้าใจ พื้นฐานอุปนิสัยใจคอ ความเป็นตัวตนธาตุแท้ของคนรัก เคยมีชาวราศีมังกรหลายคน มาปรึกษาปัญหาส่วนตัวกับอาจารย์ บางคนเผชิญปัญหาว่ามีคนรักปากร้ายค่ะ พูดจาไม่ให้เกียรติ เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง คิดว่าตัวเองถูกต้องทุกอย่าง และไม่ฟังใครเลยค่ะ ขนาดตัวเองเป็นฝ่ายผิด พูดอะไรเตือนอะไรไม่ฟัง ก็แถหนีไปข้างๆคูๆ สามารถบิดเบือนจากผิดให้กลายเป็นถูกได้หน้าตาเฉย เรื่องที่ชาวราศีมังกรที่มาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์ น้อยใจเสียใจจากคำพูดของคนรัก ก็ตรงที่คนรักใช้คำพูดก้าวร้าวหยาบคายไม่เหมาะสม ล่วงเกินบุพการี และล่วงเกินคนในครอบครัวของคุณ ซึ่งไม่ควรทำแบบนั้น คุณทำใจไม่ได้ค่ะ มันเกินไปแล้ว และพอคุณฟังอาจารย์อ่านความหมายไพ่ด้วยหลักจิตวิทยาจึงทำให้คุณได้เข้าใจคนรักว่าที่คนรักเป็นคนปากร้าย และเป็นคนไม่รู้จักกาลเทศะ เหตุผลเพราะว่าอะไร ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจน้อยใจ แม้ว่าคุณจะเสียใจ แต่ให้ได้รู้สาเหตุว่าเพราะอะไรค่ะ และเมื่อคุณรู้สาเหตุแล้ว จึงทำให้คุณได้เข้าใจว่าเหนือกว่าคำว่ารักนั้น คือการที่คนสองคนจะต้องเข้าใจกัน อย่างละเอียดและลึกซึ้ง ลึกลงไปถึงพื้นฐานอุปนิสัยใจคอ ความเป็นตัวตนท่าแท้ของกันและกัน พูดให้เข้าใจตามภาษาชาวบ้านก็คือ รู้ถึงกมลสันดานของเขาเลยทีเดียวค่ะ พอคุณรู้จักความเป็นตัวตนท่าแท้ของคนรักทุกกระเบียดนิ้วแบบนี้ สีมังกรบางคน คุณมีความรู้สึกทั้งโกรธและสงสารเขาในเวลาเดียวกันค่ะ การที่คุณยังอยู่ตรงนี้ เหมือนคุณเป็นของตายสำหรับเขาเลยค่ะ ในสายตาของคนรัก เขาคงมองว่าคุณเป็นของตาย คิดว่าคุณไม่มีปัญญาไปไหน แต่แท้ที่จริงแล้ว เขาจะรู้บ้างไหม ที่คุณยังคงอยู่กับเขาทุกวันนี้ ก็เพราะว่าคุณยังมีสายใยความผูกพันกับเขา ทิ้งเขาไม่ลงค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีทางไป แต่คุณไม่อยากไปเองต่างหาก อีกทั้งคุณอยากจะพูดเหลือเกินว่าเขาจะรู้บ้างไหม บนโลกนี้จะมีใครทนเขาได้เท่าคุณ ก็เพราะว่าเขาเป็นคนแบบนี้ เขาจะไปอยู่กับใครได้ และไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึก ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรว่า ราศีมังกรเบื่อหน่ายพฤติกรรมคนรักเหลือเกินค่ะ คนรักเป็นคนมีทิฐิสูงมาก เขาเป็นคนไม่ยอมคน ต่อให้เขาทำเรื่องผิดๆ เขาก็ยังจะดันทุรังทำแบบนั้นต่อไป เตือนไม่ได้บอกไม่ได้สอนไม่ได้ บางครั้งคุณต้องทำเป็น เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ปล่อยให้เขาเรียนรู้ ความผิดพลาดด้วยตัวเอง ในเมื่อว่าสอนไม่ได้บอกไม่ได้ แต่บางเรื่องที่เขาทำผิดพลาด มันสร้างความเดือดร้อนให้คุณด้วย คุณทั้งเบื่อหน่ายคนรักที่มีทิฐิสูง และทั้งเบื่อหน่ายที่คนรักมักสร้างปัญหาให้คุณเดือดร้อน แล้วคุณก็เจอบ่อยมาก และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเขา เรียกได้ว่ารักไปช้ำไป กับคนรักที่เป็นประเภทแบบนี้ สุดท้ายชาวราศีมังกรคะ เฮ้ย ราศีมังกรเบื่อหน่ายเหลือเกิน เพราะทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องเดิมๆค่ะ เป็นประเภทว่าเหมือนพายเรือวนอยู่ในอ่าง จึงทำให้คุณคิดว่าคิดไปคิดมาคนรักเนี่ย เหมือนเขาเป็นเด็กในร่างผู้ใหญ่นะคะ ถ้าคุณไปถือสาหาความเขาปวดหัวตายค่ะ โควิดทำอะไรคุณไม่ได้ แต่คุณจะตายเพราะเส้นเลือดในสมองแตกตายนี่แหละ หลายๆเรื่องจากพฤติกรรมแย่ๆของคนรัก ถ้าหยิบยกเอามาพูดเนี่ย เจ็ดวันเจ็ดคืนยังไม่หมดเลยค่ะ ทุกครั้งที่หยิบยกเอามาพูดคุย เพื่อหวังว่าจะปรับความเข้าใจกัน และต้องการให้เขาปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น แต่มันกลายเป็นชนวนทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตค่ะ ทั้งหมดทั้งปวง ถ้าคุณจะใช้ชีวิตอยู่กับเขา คงต้องตกผลึกในใจว่าคุณต้องทนเขาให้ได้ค่ะ ถ้าคุณทนเขาได้ คุณก็สามารถอยู่กับเขาได้ค่ะ ราศีมังกรบางคนคงย้อนถามอาจารย์ว่า ไม่ทนได้ไหมอาจารย์ ไม่ทนก็ได้ค่ะ ชาวราศีมังกร ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ตัวคุณค่ะ ไม่พอใจอยู่ก็ไม่ต้องอยู่ ก็ตัดสินใจร้างลาเลิกลาไปเลยค่ะ แต่ความหมายของไพ่เฉพาะชาวราศีมังกรที่ยังต้องการอยู่ต่อไปค่ะ แม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณอ้างว้างเหลือเกิน ทั้งที่เรายังไม่ได้เลิกกันสักหน่อย แต่ทำไมมีความรู้สึกว่าเหมือนเราไม่รักกัน เอาล่ะชาวราศีมังกรคะ เดี๋ยวมาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีมังกรว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีมังกร Deception เทพคิวปิดแนะนำว่าสำหรับชาวราศีมังกรที่ยังมีสายใยความผูกพันและคิดว่ายังจะคบกันต่อไป พยายามไม่หยิบยกเอาปมประเด็นปัญหามาพูดคุยปรับความเข้าใจกับคนรักต้องใจเย็น ถ้าคุณสามารถมองข้ามได้ก็ต้องมองข้ามแม้ว่าจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจก็ตาม แต่ดีกว่าที่จะหยิบยกเอาปัญหานั้นมาพูดคุยแล้วกลายเป็นสาเหตุทะเลาะเบาะแว้งกัน มันจะทำให้คุณทุกข์ใจเป็นสองเท่า เพราะการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักนั้น ทะเลาะกับเขาไปคุณก็ไม่เคยชนะ แล้วจะทะเลาะกันเพื่ออะไร คุณจะมีน้ำอดน้ำทน กักเก็บความรู้สึกเอาไว้ ไม่แสดงออก เพื่อที่จะลดทอนการมีปัญหากับคนรักลงอาจารย์ทั้งเข้าใจคุณและเห็นใจคุณมาก และอาจารย์จะอยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะ เอาล่ะชาวราศีมังกร แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมังกรในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ